คติพจน์เตือนใจจากท่านผู้เฒ่าน้ำใส ไป๋สุ่ยเหล่าเหยิน ความเรียบง่าย ชื่ออี้เจียน ศิลปะในการปกครองโลกและวางตัวรับมือต่อทุกอย่างทางโลกนั้น ขึ้นอยู่กับความเรียบง่าย เรื่องทางโลกและหลักสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ แยบยลไม่มีอื่นใดล้วนเป็นได้จากความเรียบง่ายทั้งนั้น ท่านจอมปราชญ์ขงจื่อกล่าวว่า ธรรมะแห่งเราจากหนึ่งถึงที่สุด รู้จิตอันเป็นหนึ่งจึงรู้แจ้งแทงตลอด หนึ่งคือธรรมะ คือความเรียบง่าย ด้วยเหตุว่าทุกสิ่งยิ่งเรียบง่าย ยิ่งยิ่งใหญ่ อริยกษัตริย์เหยาซุ่นน้อมองค์เที่ยง อริยกษัตริย์เหยาซุ่นน้อมองค์เที่ยงธรรม ปกครองบ้านเมือง เพื่อให้ประมุขผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ไม่มีท่านใดที่ไม่สมถะ ทุกอย่างล้วนเป็นไปอย่างเรียบง่าย เช่น ความคิดเรียบง่าย เที่ยงธรรมสัตย์ซื่อเป็นความเรียบง่าย มีความปรารถนาที่เรียบง่าย ใช้คำพูดวาจาเรียบง่าย มีจิตใจเรียบง่าย ชีวิตความเป็นอยู่การจัดการต่อสิ่งต่างๆเรียบง่าย ไม่มีเล่ห์กลวกวนแอบแฝง ไม่ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก ง่ายก็คือง่ายต่อความเข้าใจ เรียบก็คือราบเรียบต่อการทำตาม เข้าใจได้ง่าย เข้าใจได้ง่ายจะมีผู้สนิทชิดชอบ ทำตามได้ง่ายจะก่อเกิดคุณประโยชน์ เมื่อมีผู้สนิทชิดชอบมีคุณประโยชน์ก็จะยิ่งใหญ่ ยืนยงต่อไปได้ เช่นนี้ไซร้ย่อมได้ผลงานคุณธรรมแห่งปราชญ์เมธี สรรพสิ่งใดๆในโลกล้วนมีหลักสัจธรรมในตัวเอง อาศัยหลักสัจธรรมในตัวของสรรพสิ่งนั้นๆ รับมือ สนองรับ สนองตอบ ต่อสรรพสิ่งทั้งหลายในโลก ด้วยความเรียบง่ายต่อกัน ก็จะเรียบง่ายไม่ซับซ้อนวุ่นวาย เรียบก็จะไม่สับสน ง่ายก็จะดำเนินไปได้ด้วยดี การกล่อมเกลาตน หากเข้าถึงความเรียบง่าย ที่สุดเพียงตัวเดียว จิตใจใสสงบ ความวิตกกังวลใจจะมลายไป พระอริยปราชญ์เหลาจื่อจึงได้โปรดว่า ประคองญาณเดิมรักษาความเป็นหนึ่งไว้ พระอริยเจ้าจึงโปรดว่ารักษาจุดศูนย์กลาง รู้แจ้งความเป็นหนึ่ง พระพุทธองค์ได้โปรดว่าธรรมทั้งปวง คืนสู่ความเป็นหนึ่ง หนึ่งคือความเรียบง่าย ใจเป็นหนึ่งเดียวจะสว่าง จิตญาณเป็นหนึ่งเดียวจะบริสุทธิ์ใส วิญญาณธาตุภาวะรับรู้เป็นหนึ่งเดียวจะศักดิ์สิทธิ์ พลังธาตุในกายเป็นหนึ่งเดียวจะแก้วกล้า คุณธรรมเป็นหนึ่งเดียวจะเที่ยงตรง ใครก็ตามหากตั้งอยู่ในความเป็นหนึ่งไว้ไม่สับสน จะดำเนินธรรมกิจหรือสร้างสรรค์ธุรกิจ หรือเรื่องใดๆไม่มีที่จะไม่สำเร็จได้ ขอบคุณครับ ที่รับฟัง